เดี๋ยวไปเลย ขอสักขวดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คนป่วยมีสองคน
ได้ ที่เฮาบ่กิน
จะเอาดอกก็ครับหรือว่าอะไรครับ จะได้เป็น วิทยาทานของคนอื่นเนาะน้ำด่างน้ำ
ช่วงนี้เขาก็กินน้ำตลอดเลย
ขอชื่อให้หน่อยครับ
ขันรักษาโรคอ่ะ
เอาไว้นี่กำขอถ่ายรูปกำ
เมื่อปีหกสองมีแสง เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเวลาสิบโมงสามนาทีสี่สวยเตียนสี่เล่มเงินสิบสองบาท มาสามสามเจ้าทัดกันอ่ะ
อืม
เนาะ คือกินนะ คือมันขับเชื้อโรคออกไปหมด เขาจะมาเป่า จะมายานะฮะจะจะมาเป่าหมายความว่ามนน้ำคือขับเชื้อโรคในร่างกายออก หมดแล้วตกวันผู้ก็ มาแหมกำไปไต่กูยางกูข้าม องค์กูเจ็ดกูให้กูเป่ากูยาประเดี๋ยวนี้เป็นเดโทเทบุตรเทวดาทุกตนทุกองค์จงเสด็จลงมาช่วยเป่าช่วยยานะ
โรคกระเพาะเลย
สาธุครับ ก็พอ
โรคกระเพาะนี่รักษา
แร่ดำ รักษาโรคได้ ตัวนี้นะ อันนี้ก็มาอยู่โดยคนเดียว
อืม
ครับเปิ้นฮื้อมาเทวดาเปิ้นฮื้อมา
แร่ดำเอาไว้ทำอย่างครับแร่ดำ
เป็นแร่ดำในพุทธคุณเนาะพุทธคุณ ต้องมีคาถา คาถายาโรคสปะเนี่ยเพราะว่า ผีสางย่างเหลือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรักษาได้หมด
มันตะมันเหมือนมัวมัวไงพ่อตาเพิ่นก็เลยไปตรวจตากับตรวจสมองนะแต่หมอยังบอกมีผลตรวจ
แร่ด
หมอมีคนหมอโรงพยาบาลพญาไทว่า เพิ่นเพิ่นก็เลยตัดข้างนั่นแล้วเอาไปตรวจ กลายไม่ใช่มะเร็งตรวจไป
ำบัดใจมะเร็งสักกรรม
จิตใจสักกรรม
เป็นไทรอยด์เป็นพิษไปได้
กินกินฮอร์โมนตลอดชีวิต
เดี๋ยวจะเบาเนื้อเบาตัว
อันที่ผมผมเคยเอาน้ำยันฮีกับ
โหเรื่องสักอย่างเห็นเพิ่นว่าดีก็ซื้อ
ผมดื่ม ดื่มน้ำมูลนะ เดี๋ยวผมจะว่าใส่ยาเดี๋ยวเขาก็จะดื่มกันนะ
อันนี้มีมีมนต์วิเศษแล้ว <laughs> มา แรงแอลกอฮอล์
อะ ถ้าใส่ยาเจ้าก็เป็นคนแรงอ่ะ
เราลืมตาในน้ำนี่ครับ
เชิญครับผม
เอาหมูตาเอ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 าตังสั้นนี่เข้าตังในเนาะปิดแล้วก็มึนตาในน้ำเลยเป็นอย่างห้องครับ
ตอนนี้ครับเป็นนิ้ว
อ่า นิ้ว
แล้วก็ตา
เออบัดเดี๋ยวนี้แม่
อ่า
แม่เก้าสิบปลายละ
กินน้ำพิษดุกดุกเก็
ก่อนกันละ
ตั้งแต่ยังอยู่มาได้ถึง
ตมอง
พอทอกินคือนะน้ำมันเอาน้ำมัน
วันนี้อะ
ดุกเก็ตมอง
เอาน้ำมันงา
น่าจะตอนนี้
เห็นตอนนี้
อ่าเป็นตอนนี้ประมาณ
เพลง คนก่อนว่าขวักซุย สถานนะต่อกระ
โรคหัวใจ
โรคเดียวเหรอครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นเป็นอาการเป็นไดพ่อวูบวะหรือว่าอะไร
มันมันกัดขึ้นอก เดี๋ยวมันบอกขาสะโดกอ่ะ กัดขึ้นแล้วก็เลย อาจารย์นี่เพิ่งก็เราเอาเกลือนี่ไปกินมันก็ลดลงมันก็ มันแขวนมาดีมาดีมากินมาตลอดยา น้ำเกลือแร่
ไปรักษากับอาจารย์นะครับที่ไหนฮะครับ
กำลังรักษาอาจารย์เนี่ยแต่ก่อนนี่ก็ไปเข้าโรงพยาบาลนะไปกินยาลิ่มเลือดนะ หกปีผมไปกินแล้วผมก็มากินเกลือแร่เนี่ยมันก็ลดลงมาอ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ายังแควนหน่อยยังดีอยู่
ทำงานได้ละ
อาการได้อยู่
กำลังไปรักษาได้ติดปลาย
น้ำน้ำตัวไหนครับพ่อเรากลับ
อ่า
น้ำเด็กเลยติด
ตัวนี้ตัวเราจะเก็บตัวนี้
ยกสูงแล้วครับ
อ่า
กิน กินทั้งวันเลยครับพ่อ
เออถึงวันนะครับ
หูก่อนว่าน้ำแร่มันมีประโยชน์อย่างไรเป็นอย่างไร
มันเขาก็ว่านี่เนาะพอจะลองเราไปลองไปกินเนาะ ผมมากินมาก็ดีมา ขึ้นมามันก็แบบแบบว่ากัดแบบอย่างละ ก็ก็ยังผมว่าเออก็น่าก็ดีเพิ่งเอามาให้กินครับผมก็กินนะเดี๋ยวนี้ก็กินตัวเนี้ย
แล้วยากับกินควบคู่กับน้ำแร่บ่ครับ
ก็กินคู่กับน้ำแร่ครับยาลิ่มเลือดนะ คู่น้ำแร่